สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมาโทร 1484
Welcome to
เป็นตำนานบอกกล่าวกันมา สิงห์เจ้าท่า ทีมที่ยิ่งใหญ่ แสดน้ำเงินสีเสื้อรวมจิตใจ ไม่กลัวใครในนามสิงห์ท่าเรือ Say my name, call my name, Say my name.
สวัสดีครับกลับมาพบกับเสียวท่าออนทีวีใกล้1สัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เรามาอยู่กันที่เกมโตโยต้าลีกคัพนะครับบรรยากาศอยู่หน้าสนามธูปะเตมีย์ของเก๊กคูครับวันนี้สิงห์ท่าเรือของเรานะครับการท่าเรือ FC เนี่ยบุกมาเยือนเก๊กคูลูกทัพฟ้านะครับในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ 64 ทีมสุดท้ายนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูบรรยากาศของเกมนี้ย้อนไปดูเกมอุ่นเครื่องเมื่อกลางสัปดาห์หน่อยครับเจออาร์มี่ในบ้านแพ้ไปนะครับ0-3แต่ว่ารูปเกมวันนั้นเนี่ยเราใช้นักเตะเยาวชนของเราลงสนามเป็นส่วนใหญ่นักเตะตัวสำรองบ้างอะไรบ้าง ไปดูบรรยากาศครับว่าเกมที่เราอุ่นเครื่องกับอาร์มี่เนี่ยได้อะไรบ้างครับ
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังในถิ่นคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะท้อจะกลัว เราสู้อยู่แล้ว ใครมาเยือนถิ่นเรา รับรองได้หนาวถึงขั้วหัวใจ อย่าหวังได้แต่หมอกไปเราสู้สุดใจ ไม่ให้ใครยามกระแสน้ำเงินสีเลือดของเรา อย่าให้ใครเขาเข้ามาย่ำยี แพทสเตเดียมแห่งนี้คือทำราชสีห์เราสู้อย่างสิงห์ สิงห์เจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้มเข้ามาถ้าสู้ตาย คิดคว้าใจ ง่ายๆไม่มีทาง
まあ普段あまりゲームやってない選手をね、まあ今日はゲームから遠ざかってるんで、できるだけ長い時間やってもらいました。
ก็นักเตะที่ลงเล่นในวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เล่นในเกมลีกนะครับ ก็เลยพยายามให้เขาเล่นเกมที่มันยาวๆบ้างในการฝึกซ้อม今日のサブメンバーやらせていろんななんかちょっとポイントとかこうやろう、こうやりましょうとかそういうのは言っていましたか、選手たちに。
うん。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 当然。はい。
ก็ได้บอกไปนะครับ รายละเอียดนะครับ ได้บอกไปนะครับ
自由にやらしたわけじゃないです。
ก็คือไม่ได้เล่นแบบปล่อยให้เขาเล่นไปตามสบายไม่ใช่นะครับトヨタリーカップのね、週末のゲームはもう準備は今どうですか？
まあ、あと3日間あるんで、しっかり準備をしようと思います。
ก็มีเวลาอีก3วันนะครับ คิดว่าน่าจะพร้อมพอสำหรับเกมกับเก๊กคูนะครับメンバーは
うん。
いつもスタメン、それが
うん。
サブメンバーやらせますか？
どうしましょ
เขาก็ถามกลับว่าเอาไงดี
う。またそれは考えます。
กำลังคิดอยู่どれぐらい自信持ってますか？もう好きのラウドは
自信はないです。
ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มุ่งมั่นพยายามเต็มที่นะครับ
一生懸命やるだけです。
ให้ดีที่สุดนะครับその後休みありますね。
うん。
สงกรานต์อะไรその戻ったらなんか準備とかแผนとかなんかありますか？特別の
うん。いや、普段と同じようにやるだけです。
チームのために。ก็ไม่มีอะไรพิเศษก็คือปกติครับเตรียมทีมตามปกติไม่มีอะไรเป็นแผนการพิเศษมากมาย練習試合はありますか？สงกรานต์後に
うん。まあ一応考えてます。
ก็กำลังคิดอยู่ครับว่าจะน่าจะมีนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับเกมอุ่นเครื่องของเราอาจจะไม่เน้นผลนะครับแต่นักฟุตบอลดาวรุ่งเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอนแล้วก็นักฟุตบอลตัวสำรองเนี่ยได้เคาะสนิมนะครับบางคนเพิ่งหายเจ็บกลับมาบางคนเพิ่งจะ ได้ออกสตาร์ทตัวจริงไม่กี่นัดนะครับก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้พวกเขาจะเป็นกำลังสำรองในการที่จะพาทีมของเราเนี่ยเลื่อนชั้นได้หรือเปล่านั่นเป็นช่วงแรกนะครับขอบคุณเมืองไทยประกันภัยที่สนับสนุนรายการของเราเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูบรรยากาศของเกมระหว่างการท่าเรือของเรากับเก๊กคูลูกทัพฟ้า ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมาโทร 1484
ช่วงที่2นะครับของสิงห์เจ้าท่าออนทีวีวันนี้มาที่เก๊กคูนี่แฟนบอลท่าเรือของเรามารอเต็มเลยได้ไปฉีดน้ำมาด้วยเดี๋ยวจะเล่นสงกรานต์กับเขานะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเจอกับทีมจากดิวิชั่น2นะครับบรรยากาศไฮไลท์หลังเกมการแข่งขันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีติดตามในช่วงนี้ครับ
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังในถิ่นคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะท้อจะ
ตอนนี้มาอยู่กับกลุ่มแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ที่สนามเก๊กคูนะครับสวัสดีพี่อู๋นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีพี่หน่อย
เคยดูสิงห์เจ้าท่าออนทีวีมา
ดูครับสองตอนแล้วครับ
สองตอนแล้วเห็นมานะครับวันนี้ตั้งใจมาเชียร์เกมกับเก๊กคูขนาดไหน
โอ้ตั้งใจตั้งแต่ก่อนมาสงกรานต์แล้วครับ เพราะว่าถ้าหยุดยาวเลยครับ
ถ้าหยุดนี่จะไม่มาแล้ว
ไม่มา
ไม่ดูบอล
พูดเล่น
วันนี้เราเจอทีมที่ต่ำกว่าเราอันดับต่ำกว่าเราดิวิชั่นต่ำกว่าเราแล้วเราจัดตัวผู้เล่นมาแบบจัดเต็มเลย สกอร์เป็นไง
วันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า5ครับ
ถ้าต่ำกว่านี้นักบอลจะเสียใจนะ
อ๋อไม่เสียใจ 5-0 ครับวันนี้
5-0 เลยเหรอเอาคนอื่นเห็นด้วยเป็นไง
ผมขอ 3-1 ดีกว่าพี่
3-1 3-1คุณมากครับ
3-1 ค่ะ
3-1 นะ
ผมว่า 4-0
4-0 โอ้โหนี่ไม่ได้ให้แบบให้เครดิตเจ้าบ้านเขาเลยนะ เอาฝากอะไรถึงนักฟุตบอลท่าเรือของเราหน่อยวันนี้เป็นวันที่บอลถ้วยเราเนี่ยเราหวังได้ในถ้วยนี้
โอ้ตั้งใจมากเลยครับว่า ปีนี้ อยากจะไปสนามสุขครับ
เราเป็นแชมป์เก่าอ่ะ
ใช่
เราเคยเป็นแชมป์เก่าใช่ไหม
ใช่ครับดูเสื้อพี่ดูเสื้อ
ปีนี้ได้แชมป์
ป้าไม่ต้องโชว์อย่างอื่นนะป้านะ
ป้าเดี๋ยวมันจะโป๊นะครับระวังโป๊นิดนึง
เดี๋ยวลอยไป
สิงห์สนามสุข นี่คือ2 ปีที่ได้แชมป์ ฝากอะไรถึงนักฟุตบอลชุดนี้ที่กำลังจะไปลุ้นแชมป์ลีกคัพของเราหน่อย
เพราะว่าผมว่า มีความมั่นใจมากครับตอนนี้เริ่มจะลงตัว สิงห์เจ้าท่าออนทีวี
สุดยอด
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังในถิ่นคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะท้อเธอกลัวเราสู้อยู่แล้ว ใครมาเยือนถิ่นเรารับรองได้หนาวถึงขั้วหัวใจ อย่าหวังได้แต้มกลับไปเราสู้สุดใจไม่ให้ใครยามแสบน้ำเงินสีเลือดของเราอย่าให้ใครเขาเข้ามาย่ำยี แพสเตเดียมแห่งนี้คือทำราชสีห์เราสู้อย่างสิงห์ สิงห์เจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้งเข้ามาจะสู้ตายคิดคว้าใจ ง่ายๆไม่มีทาง
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังจากย่านคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะกลัวจะท้อเราสู้สุดใจ ผู้เล่นคนที่ 12 ตะโกนโห่ร้องให้เราคว้าชัย จะเฉยอยู่ได้ยังไงแบบนี้สู้ตายสู้ตาย ประกาศให้โลกได้รู้แพทสเตเดียมถ้ำพญาสิงห์ถ้าใครไม่แน่จริงอย่าคิดว่าผ่านไปได้ง่ายๆ มาดวลบรรเลงเพลงแข่งกันสักตั้งจะเป็นไร ถ้าคิดเอาสามแต้มไปขอบอกเอาไว้ไม่ง่ายไม่ง่าย
แสบน้ำเงินสีเลือดของเราอย่าให้ใครเขาเข้ามาย่ำยี แพสเตเดียมแห่งนี้คือทำราชสีห์เราสู้อย่างสิงห์ สิงห์เจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้งเข้ามาก็สู้ตายคิดคว้าใจ ง่ายๆไม่มีทางสิงห์เจ้าท่าพยองลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้งเข้ามาเราสู้ตายคิดคว้าใจ ง่ายๆไม่มีทาง
จบเกมเสียวๆของเราไปนะฮะบุกมาชนะ 4-1 โดนนำไปก่อนเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกแฟนบอลว่าพี่เขารู้สึกยังไงกันบ้างอ้าวเป็นไงบ้างตอนที่โดนนำก่อน
โอ้โหที่แรกก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ตกใจมากๆเลย
ครับ
แต่คิดว่ายังไงเราก็ต้องนำอยู่แล้ว เพราะเราคือสิงห์ท่าเรือ
ตัวผู้เล่นชุดนี้มันเป็นชุดเดียวกับที่ถล่มนครปฐมเลยนะมั่นใจขนาดไหน
ถูกต้องค่ะ ดีใจค่ะ ตัวถล่มเลย100%แต่มั่นใจ100%
พี่ได้ไปวันที่เราไปชิงแชมป์ที่สนามศุภปะครับถ้วยนี้
โอ้ไปครับโอ้ไปครับเนี่ยไปเปล่า
ใช่ค่ะไปค่ะ
ไปครับได้ไป
ไปหมดเลยอยากไปอีกเปล่า
ไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงสนามศุภนี่ไง
นี่ครับนี่สิงห์สนามสุขครับ
นี่
อยากไปอีกเปล่า
โอ้ไปแน่นอนครับ
รอบนี้เราจะไปน้ำสุกอีกรอบหนึ่งครับ
ต้องไปครับ เราจะไปสนามสุขอีกรอบหนึ่งครับ
จะไปสนามศุภอีกรอบนึงค่ะ
บอกแฟนบอกนักเตะบอกคุณแป้งเลยว่าเราอยากไปสนามศุภครับ
เราอยากไปสนามศุภนะคะ
คุณแป้งครับพวกเรากองเชียร์อยากไปน้ำสุก
อยาก
ครับกลับมาพบกับอีกหนึ่งเกมนะครับที่บอกว่าประทับใจแฟนบอลของเราเลยนะครับวันนี้บุกมาชนะเก็ตคูในเกมโตโยต้าลีกครับ4-1นะครับและตอนนี้ผมอยู่กับประธานสโมสรของเราครับมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งเกมที่เราประทับใจมากๆเลยวันนี้กลับมา comeback อย่างยิ่งใหญ่เลยครับ
ค่ะก็ดีใจนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นครั้งแรกของโตโยต้าลีกครับนะคะแล้วก็เป็นการมาเยือนเกรกคูนะคะซึ่งตอนแรกก็ต้องบอกว่าใจเสียเหมือนกันที่นำไปก่อนนะคะแต่เราก็ได้ปรับแท็กติกต่างๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณโค้ชนะคะนักเตะทุกคนในทีมนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดแฟนบอลท่าเรือมาเชียร์กันเยอะมากนะคะ
วันนี้พวกเขามากันน่าจะหลักพันได้นะครับเป็นไงบ้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในบ้านเราไหม
ค่ะก็กำลังใจจากแฟนบอลเยอะมากนะคะเสียงเชียร์ตลอดนะคะก็ดีค่ะทำให้เราเรียกกำลังใจกลับมาและสามารถเอาชนะได้ค่ะ
มีแฟนบอลบางกลุ่มเขาบอกว่าถ้วยนี้เราเคยเป็นแชมป์เก่าเราอยากไปอยู่ตรงนั้นอีก
ก็อยากได้อยู่นะคะแต่ <laughs> ก็ต้องให้มันผ่านไปเรื่อยๆก่อนนะคะค่ะ
ครับผม ขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ขอบคุณนักเตะหน่อยครับเกมนี้
ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลท่าเรือทุกคนที่มากันเป็นพันเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นเกมที่เรามาเยือนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนักเตะทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น11ตัวแรกหรือตัวสำรองที่ลงไปนะคะแล้วก็ขอบคุณโค้ชวาดะนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะจับจุกจ๋ายนะคะทั้งหมดนะคะเหนือสิ่งอื่นใดค่ะก็แฟนบอลของเรานะคะให้กำลังใจกันเยอะจริงๆค่ะ
ครับใกล้สงกรานต์แล้วครับอวยพรพวกเขาหน่อยครับเดี๋ยวเทปนี้จะไปออกวันสงกรานต์พอดีครับ
ค่ะก็เนื่องจากในวันสงกรานต์นะคะขอให้ทุกคนเที่ยวกับครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วก็สิ่งที่อยากให้ระวังก็คือระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะเนื่องจากว่าคนก็เดินทางโดยใช้รถไปต่างจังหวัดกันเยอะนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ครับจบลงไปสำหรับเกมระหว่างการท่าเรือของเรากับเก๊กคูนะครับวันนี้บุกมาชนะ 4-1 ครับฉลองเทศกาลสงกรานต์สำหรับชัยชนะส่งท้ายก่อนจะเบรกนะครับกลับมาอีกครั้งในสัปดาห์หน้าเลยครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับช่วงที่2เราครับอิ่มเอมกับบรรยากาศนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาพบกับสัมภาษณ์พิเศษของนักเตะของเรานะครับขอบคุณเมืองไทยประกันภัยด้วยเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมาโทร 1484
ช่วงนี้นะฮะมาอยู่กับช่วงที่3ของเราเหมือนเดิมนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับนักฟุตบอลรูปหล่อเสียงเพราะนะครับหน้าตาดี มีทุกอย่างนะครับยกเว้นประโยชน์ในตัวเองนะฮะเขาคือวัชระบัวทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล้อเล่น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 นะมีประโยชน์อยู่แล้ว
ครับ ต้องแนะนำตัวไหมครับ
วัชระบัวทองนะฮะ
ครับผมวัชระบัวทองครับ
รู้แล้วรู้แล้ว มุกเยอะจริง
ตำแหน่ง ผม
ตำแหน่งอะไรครับ
ยามครับ
ดีมากฮะเป็นผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูครับ
เวลาประตูพังก็เอาไปซ่อมนะครับ ถามถึงเรื่องการย้าย comeback กลับมาท่าเรือคือเราก็เคยอยู่แล้วครั้งหนึ่งกลับมาครั้งนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศดีไหมแฟนบอลเป็นไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือผู้บริหารชุดใหม่
ครับ ก็ ทีมท่าเรือ คือเป็นทีมที่ เหมือนว่าเป็นครั้งแรกครับผมหลายหลายอย่างผมเล่นไทยลีกครั้งแรกก็ท่าเรือ
เช่น ท่าเรือใช่ไหม
แล้วก็ ลงบอลลีกครั้งแรกท่า
เสียตัวครั้งแรกด้วยไหม ที่ท่าเรือเสียค่าตัวเสียค่าตัว
ไม่ครับไม่ครับ เสียค่าตัว
เสียค่าตัวหมายถึงว่าเขาจ่ายเงินเสียค่าตัวเราครั้งแรกด้วยไหม
อ๋อไม่ครับโอสถครับ
<laughs> อะไรไงต่อไงต่อเล่าต่อเล่าต่อ
ก็ตอน comeback กลับมาก็ตอนนั้นบรรยากาศก็ฝนตกครับ
<laughs>
อุ่นเครื่องพอดีครับ
ตลกนิดเดียวตลกนิดเดียวพอตลกนิดเดียว อะไรไงต่อกลับมาแล้วเป็นไง
ก็ตอนนั้นสนาม หญ้ายังไม่เต็มครับ
เชิญเอาเต็มที่เลย
ตอน มันแมตช์อุ่นเครื่องก็แฟนบอล ยังมาไม่เต็ม
มาไม่เต็มแล้วเป็นไง
ครับแล้วก็แมตช์นั้นก็ได้ลงไปเล่นด้วย
ผมพอใจกับความพยายามคนมากเลยนะ
ครับ
พยายามที่จะตลกเนี่ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ขำเนี่ยด่าได้ที่ไหน
ในเพจครับ
เพจอะไรฮะ
สยามสปอร์ตครับ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิถ้าใครไม่ขำเนี่ยด่าได้นะด่าในใจได้ใช่ไหม
ครับในเพ
อย่าด่าออกเสียงนะ
จครับในเพจดีของเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
ดีนะ ดีนะคนกดไลค์20,000คนกดมานะคอมเมนต์ในแต่ละคลิปในแต่ละ status เนี่ยนะ
ครับ
ไม่มีชม <laughs> ด่า
แต่ส่วนใหญ่ด่าอยู่ใน inbox ครับ
อ๋อด่าอยู่ใน inbox แล้วตอนนั้นตอนที่เราเข้ามาอายุก็ยังน้อยอยู่ตอนนั้น
ตอนประมาณ 19ครับ
19 วะ เออเป็นไงบ้างกับความกดดันของท่าเรือเพราะว่าแฟนบอลเขาตั้งความหวังไว้กับเขาเรียกว่า กับฟอร์มการเล่นกับผลงานด้วย
ครับก็ตอนเข้ามาท่าเรือครั้งแรกก็ ผมว่าเป็นผลดีเพราะว่ามีรุ่นพี่
อืม
อย่างวันลบโหนี่
อืม
แนะนำ
อืม
ได้ทุกอย่างเลยครับ
อืม
ทั้งรับบอลการเตะแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่
อืม
ครับเขาสอนเยอะมากครับ สอนจนผมจากตีโง่กลายเป็น
ไม่ ดัมมี่ไม่เอาดิ
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวติดคุกกันทั้งคู่
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่อมแหม่มแล้วครับตอนนี้ครับ
ดีฮะก็ขายก่อนนะฮะ <laughs> แล้วพอผ่านจากวันลบไปเราก็ไปโบยบินที่อื่นจนติดทีมชาติไทยจนอะไรไปปุ๊บ กลับมาครั้งนี้ทีมพร้อมกว่าเดิม
ครับ
เงินเยอะกว่าเดิมเป็นไงบ้าง
อุ้ย แล้วก็ผู้บริหารสวย
เออโอ้โห
สวยกว่าทุกทีมเลยครับ
นามสกุลอยู่เป็น
แล้วก็ผมว่าทีมนี้ครบแล้วครับท่าเรือ
อ่า อ่า
ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวคือแชมป์
เออสุดยอดเลยอะ
ลีหนึ่งครับ
ถามว่าเขา พูดคุยยังไงโน้มน้าวยังไงให้เรากลับมาอยู่ที่นี่เออ
อ๋อ ผมไม่ค่อยได้คุยกับมาดามครับส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ทางโอสถคุยกัน
เออ เออ เออ
รู้ตัวอีกทีก็
มาแล้ว
มาแล้วครับ
<laughs>
แล้วยิ้มมาด้วยครับ
เออก็ดีก็ดีเออก็ดี
ครับ
การทำงานกับโค้ชญี่ปุ่นเป็นไงบ้างวาดะ
วาดาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คุยกับวาดาส่วนใหญ่จะเป็นโค้ชประตูชื่อมารุ
อ่า อ่ามารุเป็นไง
โอ้ซ้อมหนักมาก
เหรอ
นี่ช่วงนี้ยังหาวันที่ว่าซ้อมเบา
ไม่มีเลย
ไม่รู้ซ้อมเบาเป็นไงแล้วครับตอนนี้
<laughs>
มาถึงสนามก็พุ่งเลย
อืม
ครับยังไม่ทันได้ หายใจเลยเอ้าพุ่งเลยครับ
พุ่งเลยอืม
ครับแต่ซ้อมดีมากครับ
งานอดิเรกของเรานอกจากมีเพจไม่หาให้ด่าในใจแล้วเนี่ย ทำอย่างอื่นอีกไหม
ส่วนใหญ่เพจผมเป็นคน แต่ไม่ค่อย จะมีน้องอีกคนนึงเป็นแอดมินเป็นพวกแฟนคลับน้องบอลนะครับเป็นคนดูแล
อืมอืม เออ
ผมก็เสนอแต่ละอย่างไปอะไรเงี้ย
ไอเดียไปอืม
ใช่ครับก็งานอดิเรกก็ ส่วนใหญ่ก็จะ เล่นกีตาร์เล่นเกม
เออ อ่า
แล้วก็ ไม่ค่อยได้นอนครับ
ทำไมครับ แล้วคุณเอาเวลาไปไหนครับ
ก็
คุณเอาเวลาไปไหน
นอนกลางคืนครับแอดดี้บอกว่า
อ่า
คนเราก็นอนกลางคืนพอแล้วครับ
อ๋อกลางวันไม่นอนอ๋อที่ไม่ได้นอนนี่หมายถึงกลางวันไม่ค่อยได้นอน
กลางวันก็ หาอะไร ครับ ครับ
ผมนึกว่ากลางคืนคุณก็ไม่นอน
ไม่นอนครับเป็นเด็กดีครับ
เออ อ๋อกิจกรรมที่ร่วมทำร่วมกับพี่ๆที่แบบสนิทสนิทกันในทีมอ่ะ กิจกรรมแบบว่าที่มันไม่ใช่เตะฟุตบอลอ่ะมีกิจกรรมอื่นไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น อยู่ในห้องรักษา นวดครับ
อ๋อนึกว่าแบบคำนวณตัวเลข
อ๋อไม่ครับเล่นไม่เป็นครับ
แต่กี้ยังอมอยู่เลย
ส่วนใหญ่ก็นับถึงเลข9พอแล้วครับ
อ๋อโอเค <laughs> ถามถึง ฟอร์มการเล่นในตอนนี้เราพอใจหรือยังกับตัวเอง
ตอนนี้ก็ ยังครับเพราะยังไม่ได้เล่นเลยครับ ครับแต่ยังไม่รู้ฟอร์มเป็นไงครับ
<laughs> ซ้อมอย่างเดียว
ครับ
ซ้อมอย่างเดียว 3 เกมที่ผ่านมาก็ยังไม่มีโอกาสเลย
ครับ ครับ
รอก่อน
รอก่อนตอนนี้เบอร์หนึ่งก็ฟอร์มดีอยู่
เออ เออ
ทีมชนะพอแล้วครับ
เออขอให้ทีมชนะก็พอแล้ว
ครับ
ใครที่สนิทที่สุดในทีม
สนิททุกคนครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะโดนรุ่นพี่แซวทุกคนครับ
เช่
เช่น
นใครบ้างใครบ้าง
เนี่ยพี่กิฟต์ครับ
กิฟเดินเข้ามาแซวอะไรครับ
ที่มุกเยอะมากครับ
เออ
ก็แซวว่าผมเซฟเก่งครับ
เออเซฟประตูเหรอฮะ
เซฟเงินครับ
<laughs>
พุ่งทีนี้ลูกบอลติดตลอดติดมือ
โอ้คือแบบเล่นเก่งมากเหนียวมาก
ครับ ครับ
อืมนะฮะ
ชงผิดชงผิด
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าเข้าพวดใช่ไหม
ใช่ครับ
ชงผิดนี่เข้าพวดใช่ไหม
ก็คืออะไรนะบอลยิงมาทีนี้ติดมือตลอดเลย
เออ เซฟได้ตลอดเลยป้องกันดี
อะไร ดินติดมือ
โอ้เลอะเทอะทำไมเนี่ย มีใครที่ สนิทอีกนอกจากกิฟเวลาเข้ามาอำ
พี่บอลครับ
บอลเอกภูมิ
ครับ
บอลเอกภูมิเป็นไงบ้างบอลเอกภูมิ
ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องสาวกับพี่บอลครับ เพราะ พอพี่บอลมีลายพิตตี้มาใหม่เนี่ยโอ้จะมาเอามาให้ดูแล้วครับ
อ่า อ่า บอลนี่เขาเป็นขาซิ่งนะขับมอไซค์
อ๋อ
สายบิ๊กไบค์
เอ๊ะไม่เห็นเห็นแต่ขับรถมาแล้วก็ชอบเปิดรถทิ้งไว้ครับ
แต่ ไม่เขาไม่ค่อยขับบิ๊กไบค์ให้ใครดู
อ๋อ
ขาเขาไม่ค่อยถึง
<laughs> แต่รถเขานี่เปิดตลอด24ชั่วโมงนะแอร์
เออเหรอทำไมอ่ะ
กลัวใครร้อนไม่รู้ครับข้างใน
<laughs> บอลเสร็จแล้วเหรอ
เวลาพี่บอลมานี่ไม่ค่อยปิดรถ
เออ
เปิดแอร์ตลอด
ร้อนเนี่ยฮะ
ครับแต่ตัวอยู่
อ้าว นี่ชงไปแล้วนะชงไปไม่เล่นถามถึงเป้าหมายของปีนี้ยังไงก็ได้ลงกี่นัดไม่รู้แต่ว่าขอให้ท่าเรือเป็นแชมป์เนี่ยเรามองตรงนี้ไงมีโอกาสขนาดไหน
ในสนามนะ อุ้ยสบายครับ
อืม
ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเรามีแบ็คขวาอย่างประกาศิษย์แสนสุข
มีแบ็คขวาอย่างประกาศิษย์
ครับ
มีกองหน้าอย่างบอลเอกภูมิ
ใช่ครับ
มีแบ็คซ้ายอย่างแมท มีกองหลังอย่างเครุสพล
ใช่ แล้วก็
ไป ไปมัดรวมกันไป
ณรงค์ฤทธิ์สาวนปานนะครับ
เออ สายหวย คิดว่าจะได้แชมป์ไหมปีนี้
น่าจะได้แชมป์ครับอุ้ยชัวร์อยู่แล้วครับ
อืม
ผมว่าที่ท่าเรือตกชั้นมาเพราะอยากได้ถ้วยดีหนึ่งก่อนนะครับ
เอออ๋ออยากได้ถ้วยดีหนึ่งก่อน
ครับแล้วก็
แล้วค่อยขึ้นไปเอาถ้วยไทยลีก
ไม่เอาถ้วย FA ก่อนด้วยแล้วก็ค่อยๆทีละนิดครับ
อ่า อ่า เออ
ถ้าไปได้แชมป์ ไปได้ถ้วยไทยลีกเลยมันยังต้องมีจุดเริ่มครับ
อ๋อมันไม่มีให้พูดถึง
ครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนบอลท่าเรือหน่อยที่เขาปีนี้เขาตั้งใจหวังว่าจะมาเป็นแชมป์ทีเพราะว่าปีที่เขาตกแชมป์มาครั้งแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้แชมป์ขึ้นไปนะเขาได้แค่ที่สองปีนี้เขาหวังแชมป์
ครับก็ วันนี้ก็มาถ่ายรูปโปสเตอร์ครับก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเป็นของฝากก็ขอโทษด้วยครับ
ไม่ใช่ หมายถึงอยากให้เขามาเชียร์เรา
อ๋อ
ไม่ได้บอกว่าไปต้องไปซื้อของฝากให้เขาอันนี้ซื่อหรือโง่ฮะ
ซื่อครับ
โอเค
ก็ แฟนบอลก็โอ้ยมาเชียร์ทุกนัดอยู่แล้ว
อ่า
ก็ไม่อยากฝากอะไรก็ อยากให้ อุดหนุนหมูทอดเจ๊จงเยอะครับ อร่อยเมื่อกี้พี่เขาบอกอร่อย
เขาคิดค่าโฆษณา
ก็อยากให้ช่วย ไม่ต้องช่วยครับ คือเสื้อแกสปอร์ตดีที่สุดแล้วครับ ซื้อมาใส่กันเยอะครับ
โอเคเดี๋ยวจะไร้สาระมากไปกว่านี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับอะไร พอแล้ว
ได้หิวครับมาม่า
หิวน้ำทำไงฮะ หิวน้ำทำไง
ไม่ได้ครับต้องจ้างหมอผีด้วยนะ
ทำไมครับ
น้ำสิง
แล้วถ้ารถชนนะฮะถ้ารถชนสมมติว่าขับรถไปอุบัติเหตุ
โอ้ยยิ้มได้เลยครับ
ทำไมครับ
เรามีเมืองไทยประกันภัย ยิ้มได้เมื่อภัยมา
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ถ้าน้ำมันหมดก็ปั๊มบางจากครับ
พอแล้วพอขายของทั้งตัวแล้วมั้ง